ประตูไม้ของเราเป็นแบบ ยู พี วี ซี นะครับกันน้ำกันฝน กันสนิมนะครับไม่ผุกร่อนนะครับรับประกันคงทนถาวรแน่นอน สวัสดีครับผมต้อมกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตหน้างานนะครับ ของลูกค้า เป็นบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับยกพื้นสูงหนึ่งเมตรนะครับ บ้านลูกค้าจะเลือกเป็นสีส้มแล้วก็ส้มอ่อนหลังคาเป็นสีส้มนะครับ ตามมาดูเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นฟังก์ชันสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ ทางขึ้นบันได ลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องเป็นลายไม้ปาเก้ ติด คิ้วกันลื่นสเตนเลสนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเสาโชว์ เสาโชว์ของเราลูกค้าเลือกเป็นหินกาบสีส้มแล้วก็มีไฟกิ่งประดับนะครับสวยงามเลยนะครับด้านหน้าถัดมาก็จะเป็น โซนนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับมีม้านั่ง ม้านั่งจะเป็นลาย กระเบื้องลายปาเก้อีกลายหนึ่งนะครับต่างจากพื้นนะครับก็จะมีคิ้วสเตนเลสแถมให้สวยงามนะครับรอบหน้าบ้านเลย ส่วนประตูนะครับประตู นี่คือประตูงบของบริษัทแถมให้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือลูกค้าไม่พอใจประตูแบบนี้นะครับก็เอางบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปซื้อประตูมาให้ ทางบริษัทเราติดตั้งให้ได้เลยนะครับ ส่วนกระจก กระจกหนาห้ามิลลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวใสนะครับ นะครับฝ้าหน้าบ้านนะครับฝ้าเราแถมให้สองจุดนะครับหน้าบ้านเห็นไหมครับเป็นฝ้าสอง step ฝ้าหลุมสอง step มีไฟ มีโคมไฟที่เราแถมให้จุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ตาม ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับด้านในก็เหมือนกันนะครับเข้ามาภายในตัวบ้านจะเป็นสีขาวนะครับกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวแล้วก็ เป็นฝ้าหลุมสอง step เหมือนเดิมนะครับโคมไฟเหมือนเดิมครับจุดละ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็โซนของด้านหน้า ลูกค้าเลือกเป็นกระจก หน้าต่างกระจกบานกระทุ้งนะครับสีดำ กาดวงกบเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำแต่มันจะรับกับตัวบ้านนะครับตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับจะเลือกเป็นสีน้ำตาลหรือ สีโอ๊กแดงก็ได้นะครับมีหลายลายนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนี่มีความสูงอ่า หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ อีกฝั่งนึง ลูกค้าเลือกเป็น กระจกสเตนเลสสีดำบานสไลด์สี่บานนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นห้องวงกบของเราเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลสี่คูณสองนิ้วนะครับแล้วก็มีการวงกบเป็นสี สีน้ำตาลแดงนะครับเห็นไหมครับ ข้างใน ลูกค้าก็ เลือกแบบเรียบง่ายเป็นกระจกบานเลื่อนสไลด์สี่บานแล้วก็ไฟดาวไลท์แล้วก็โคมไฟหนึ่งจุดนะครับ ถัดมาครับ อีกหนึ่งห้องนอนนะครับตั้งแต่ข้างหน้านะครับดูนะครับประตูไม้ของเรานะครับ ประตูไม้ของเราเป็นแบบ ยู พี วี ซี นะครับกันน้ำกันฝน กันสนิมนะครับไม่ผุกร่อนนะครับรับประกันคงทนถาวรแน่นอน แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นกระจกบานสไลด์สี่บานเหมือนเดิมด้านข้างด้วยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องครัวนะครับ ห้องครัวของลูกค้าเป็นประตูไม้ สีน้ำตาลนะครับ ลูกบิดเป็นแบบก้านโยกสแตนเลสแบบอย่างดีนะครับมาตรฐาน ส่วนเคาน์เตอร์ครัวนะครับลูกค้า เลือกได้นะครับจะเอาเป็นแนวยาวหรือว่าจะเป็น ทรงตัว L นะครับเราแถมให้สามเมตรนะครับ แล้วก็ ประตูเก็บของเราก็แถมให้นะครับซิงค์ล้างจานสองหลุมเราแถมให้นะครับส่วนลูกค้าที่มีความประสงค์จะ ติดตั้ง เตาแก๊สแบบ built-in นะครับสามารถแจ้งขนาดกับช่างได้เลยนะครับชช่างจะเจาะเจาะรูไว้ให้นะครับรวมถึงเตาดูด ที่ดูดควันนะครับ โซนครัวก็จะเป็นกระจก บานสไลด์สองบานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ประตูหลังบ้านลูกค้าเลือกเป็นสีออกเทาๆนะครับถัดมานะครับห้องน้ำหนึ่งเดียวของตัวบ้านนะครับ ห้องน้ำแช่นะครับลูกค้าจะเป็นเลือกลายกระจกเป็นแบบนี้ครับดอกซากุระสวยงามครับสีชมพูแล้วครับด้านในนะครับเป็นสุขภัณฑ์ที่ ลูกค้าสามารถเลือกยี่ห้อได้นะครับเนี่ยครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ทรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ กระเบื้องนะครับกระเบื้องจะเป็น ลายหยาบนะครับเราปูลายหยาบนะไม่ใช่ไม่ใช่ลื่นนะครับมันจะกันลื่น ในห้องน้ำนะครับ ระดับพื้น แยกกันชัดเจนนะครับโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ก่อก่อกำแพงเป็นฉากกั้นให้ระหว่างโซนเปียกโซนแห้งนะครับแถมฝักบัว rain shower นะครับเหมือนฝนตกนะครับแล้วก็จะแถมไอ้เจ้า ช่องใส่สบู่เก็บของอเนกประสงค์อีกหนึ่งจุดนะครับ กระเบื้องทางบริษัทเราเห็นไหมครับปูนู่นครับสุดฝ้าเลยนะครับ ขึ้นฟ้าไปเลยทีเดียวครับ สวยงามครับเราสแตนเลสแขวนผ้าขนหนูเราก็แถมให้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวบ้านกันระหว่างทางเดินนะครับก็จะมีตู้คอน sumer ตู้คอน sumer คืออะไรนะครับตู้คอน sumer ของเราเนี่ยเลือกเลือกเป็น เซฟตี้คัทนะครับยี่ห้อยอดฮิตเลยนะครับก็จะมีเบนเบเกอร์ main breaker นะครับแล้วก็จะมีกันดูดนะครับ อาร์ ซี บี โอ ตัวนี้ อาร์ ซี บี โอ นะครับใช่ครับ อาร์ ซี บี โอ แล้วก็จะมี circuit ย่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบตัวบ้านกันครับ รอบตัวบ้านแน่นอนสีนี้มันสว่างไสวแสบตาแน่นอนครับ ส่วน นอกตัวบ้านนะครับฟุตบาท กันเปื้อนทางเดินรอบบ้านนะครับเราแถม ให้ลูกค้าห่างจากตัวบ้านหนึ่งเมตรนะครับเนี่ยครับหนึ่งเมตรก็ประมาณนี้ครับเดินได้สบายนะครับหรือลูกค้ามีความประสงค์จะได้กว้างอยากได้กว้างกว่านี้ ก็แจ้งทางบริษัทได้ครับก็จะมีส่วนต่างเพิ่มเติมนะครับ
ระบบกัน
ครับ ครับ บริษัทเราก็จะมี อ๋อนี่ครับลูกค้าครับ เพิ่มตัวนี้เป็นท่อกันปลวกนะครับท่อกันปลวกสามารถใส่น้ำยากันปลวกได้นะครับลูกค้า อ่าถ้าลูกค้าอยากติดตั้งไว้เราก็ จะทำไว้ให้นะครับแล้วแต่ความประสงค์ของลูกค้าเลยนะครับบัวสีขาวของลูกค้า นะครับ หินกาบที่ประดับ อยู่ข้างบ้านนะครับก็จะทำให้เข้ากับตัวบ้านสีของตัวบ้านแล้วก็ตัดกันกับหลังคานะครับเป็นคุมโทน โดยสีออกโทนเหลืองๆส้มๆนะครับมองมามันก็จะสว่างไสวครับผม อ่าด้านหลังบ้านก็เหมือนกันครับผม อ่าท่อแซก ท่อถังแซกแล้วก็ท่อซึมนะครับเราแถมให้นะครับ หนึ่งจุดต่อหนึ่งห้องน้ำนะครับ นะครับรับกัน ลูกอันนี้ลูกค้า ออกแบบแล้วก็เลือกกันมาเองนะครับ โดยช่วยกับทีมวิศวกร ออกแบบกับทีมช่างของเรานะครับเราให้ลูกค้าออกแบบ ได้ตามใจของลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้นะครับนี่ครับตรงนี้จะมีช่อง service นะครับ service ใต้บ้านนะครับเอาไว้ service พวกท่อประปากับงานไฟนะครับ งานปลวกครับเข้าทางนี้นะครับ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟลูกค้ามีความประสงค์อยากได้ไว้จุดไหนสามารถแจ้งช่างเราได้เลยใน ในขณะที่เรา เข้างานผนังนะครับการผนังเราสามารถแจ้งลูกลูกค้าสามารถแจ้งกับช่างได้เลยนะครับอยากได้จุดไหน เพิ่มนะครับตรงนี้จะเป็นโรงรถที่ลูกค้า ให้เราก่อสร้าง เป็นคานเดียวกับตัวบ้านนะครับเราสามารถออกแบบให้ได้ตั้งแต่ตอน เริ่มเซ็นสัญญาเลยนะครับ ส่วนหลังนี้นะครับก็ใกล้ส่งมอบแล้วครับเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับเหลือทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ บริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างของเรานะครับมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาณตอนนี้นะครับ สาขาที่เปิดใหม่เร็วๆนี้ก็จะมีสาขาเชียงรายนะครับ สาขาที่ ยี่สิบ นะครับที่เชียงรายนะครับและสาขาที่ ยี่สิบเอ็ด อ่าจะเข้าควบคุมดูแลโดยผมกิตติศักดิ์การก่อสร้าง เค ที เอส สองหนึ่ง ชลบุรีนะครับครอบคลุมพื้นที่ระยองฉะเชิงเทราแล้วก็ ชลบุรีนะครับ อ่า บริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างของเราครอบคลุมทั้งหมด สี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ โดย สาขา อ่า ภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ภาคเหนือทั้งหมดนะครับ ภาคกลาง และ ภาคกลางบางส่วน แล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ ส่วนปริมณฑลและภาคตะวันตก รอเราเก็บข้อมูลและไปเปิดสาขาเร็วๆนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมต้อมกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์ เค ที เอส สองหนึ่ง นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆรับชมคอยติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะแข่งกันทำงานที่มีคุณภาพออกสู่สายตาเพื่อนๆนะครับ แบบนี้ ตลอดไปนะครับ สัญญาครับผม แล้ววันนี้ผมกิตติศักดิ์การก่อสร้างนะครับ เค ที เอส สองหนึ่ง ครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ